ที่แล้วเราก็ได้เจอกัน ปีนี้เวียนมาบรรจบครบอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ทุกครั้งทุกปีที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมกับน้องๆในโรงเรียน ก็จะได้เห็นถึงความตั้งใจ เห็นถึงความทุ่มเท ที่พวกเรานั้นได้ร่วมกัน คนละไม้คนละมือทำให้งานในวันนี้เกิดขึ้นอย่างสวยงามได้ โล่ที่มอบให้เมื่อสักครู่รวมถึงเกียรติบัตรนั่นแสดงถึงสิ่งที่โรงเรียนต้องการขอบคุณในความทุ่มเทของทุกๆคน ทั้งคณะอาจารย์แล้วก็น้องๆนักเรียนด้วยนะคะ การทำงานในหมู่ผู้คนมากมายเป็นเรื่องที่ยากนะคะ ในการที่จะทำให้ทุกคนนั้นเกิดความสมัครสมานสามัคคีร่วมไม้ร่วมมือกัน แต่ทุกคนสามารถที่จะทำให้สำเร็จขึ้นได้พี่อิ่มถือว่าเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ เป็นประสบการณ์ที่ดี ที่บอกว่าหนึ่งปีนั้นผ่านไปเร็วมาก เพราะต้องการจะบอกกับน้องๆว่า ในวันนี้ช่วงเวลานี้ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด ใครอยากที่จะทำอะไรตามฝันของตัวเอง ขอให้รีบทำ และพี่อิ่มก็ขออวยพรให้ทุกคนทำให้สำเร็จด้วย ดังวัตถุประสงค์ที่ทางท่านผอ.อาภพรได้กล่าวไปนะคะ ในเรื่องของการทำให้เกิดความรักความสามัคคี การมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง ในปีนี้เรามาในภายใต้แนวความคิดว่า Movies นะคะ ก็ถือว่าเป็นสีสันที่จะทำให้น้องๆนั้นได้กำหนดธีม สิ่งหนึ่งที่นอกจากการเล่นกีฬาในวันนี้ก็คือการกำหนดธีมชีวิตของตนเองในอนาคตด้วย ในช่วงนี้หลายๆคนน่าที่จะกำลังต้องเตรียมตัวในการที่จะเข้าสู่มหาวิทยาลัย เราลองออกแบบชีวิตของเราว่าเราจะเดินไปทางไหน แล้วก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุด ขอให้น้องๆที่กำลังจะจบการศึกษาจากโรงเรียนพจน์พิทยาด้วยนะคะ ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตที่ตั้งหมายไว้ ได้เข้าเรียนในวิชาที่ตั้งใจ ส่วนน้องๆมัธยมต้น ม สี่ ม ห้า นะคะ ที่กำลังตั้งใจเรียนอยู่ในขณะนี้ พี่อิ่มก็ขอให้ทุกคนนั้นเรียนในห้องเรียนอย่างมีความสุข แล้วก็เรียนนอกห้องเรียนด้วยความสร้างสรรค์ ด้วยความตั้งใจที่ดีนะคะ ด้วยความภาคภูมิใจที่จะเกิดขึ้นกับทางท่านผู้ปกครองที่มีให้กับเรา ขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในกิจกรรมในวันนี้ ให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่พวกเรานั้นตั้งใจไว้ทุกประการ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่พิมจะเน้นย้ำในทุกๆครั้งก็คือ การกีฬานั้นจะทำให้ชีวิตของเรานั้นเดินในทางที่ถูกที่ควรได้ ในวันนี้มีปัญหาเรื่องยาเสพติดที่อาจจะเข้ามาในพื้นที่ชุมชนโรงเรียน ถ้าพวกเราเป็นส่วนหนึ่งที่อยากที่จะต่อต้านเราต้องช่วยกัน ถ้าหากว่าเราพบเห็นเพื่อนของเราไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด หรือแม้แต่บุหรี่ไฟฟ้าก็ไม่เกิดประโยชน์กับตัวเองนะคะ ก็ต้องดึงเพื่อนกลับมา ต้องดึงเพื่อนให้เข้ามาสู่ พื้นที่ที่ถูกที่ควรที่ปลอดภัยนะคะ อย่าให้เขาไปหลงผิดถ้าเรารักเพื่อนเราจริงๆ เมื่อสักครู่พอพูดถึงยาเสพติดมันแรงมากจริงๆนะคะ ดังนั้นเราต้องร่วมไม้ร่วมมือกัน อย่าให้ยาเสพติดที่เป็นโทษนะคะมายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของเราได้ แล้วก็แน่นอนค่ะ ทุกคนมีล้มมีลุกมีพลาดกันได้ แต่ถ้าถ้าพวกเรานั้นลุกขึ้นมาเดินใหม่ด้วยความเข้มแข็งด้วยความมั่นใจ โอกาสยังเปิดให้กับน้องๆทุกๆคนเสมอ โอกาสยังมีสำหรับทุกๆคนให้ประสบความสำเร็จในชีวิตขออวยพรให้การ จัดกิจกรรมกีฬาสีบุนนาคเกมนะคะ ในวันนี้ประสบความสำเร็จดังวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้ว พี่อิ่มขอเปิดการแข่งขันกีฬาสีบุนนาคเกมครั้งที่ ยี่สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ